เริ่มเหนื่อยเลยนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นจะต้องเจอกับวีเลิฟโตโยต้าทีมที่2ครับ
โอเคค่ะคนที่สองมีเลิฟโตโยต้ามาเลยเหนื่อยไหมคะ
เปลี่ยนจากนักมวยมาเป็นนักบอล
อ่า
ตอนนี้เปลี่ยนจากนักบอลกลับมาเป็นนักมวย
อันนี้นักบอลใช่ไหม
โอ้โห
โหนี่
ดูกล้ามหน้าอก
สุดๆเลย
ปกติทำอาชีพอะไรพี่ จัดงานอีเวนต์
อ่า
โอ้นี่พี่มาจากบูธไหนอ่ะ อ๋อปกติแล้วจัดงานอีเวนต์อยู่
ค่ะ
คือจะโปรโมทว่าตัวเองก็ทำงานอีเวนต์ได้
อ่า
อ่า
เราเล่น ดีจะได้ไล่มดออกหน่อย
อ่า
เราเนี่ย ขึ้นแท่นครับ
มาค่ะตอนนี้ตะวันยังนำอยู่นะคะ หนึ่งคนเท่านั้น
จับคน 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 จ้องตา แหม คู่นี้ตาหวานพริ้งเดีย
อ่า
สงสัยคืนนี้ไม่พ้นอ่ะ จ้องตา ถามจริงเหรอพี่ชอบผู้ชายชอบผู้หญิงพี่ ได้หมด
อ้าว พี่ทีมอยู่ใกล้ๆค่ะพี่ทีมโห หนีเลย
จับคน
หันหลังเลยหันหลังเลย
จับคน
จับโคนนานแล้ว
จ้องตา ยิ้มให้กัน
อ่า
กระพริบตา
พี่จะให้เราทำอะไร
3 2 1ชกได้
เออ
เอาแล้วครับตะวันนี้เข้ามาได้ตะวันนี้โอ้โหแล้วต่อยท้อง
ต่อยแล้วพี่แล้วต่อยต่อยแล้ว โอ้ เป็นยังไงล่ะโค่นไปแล้ว
ไอออน
ไอ้โอเคเขาก็อยู่มาสองยกแล้วนะ
ไอออน
โอ้ยโดนโค่นไปแล้ว
โอ้
เป็นไงล่ะคะ
โห เมื่อกี้เราไปทำให้พี่เขาโกรธไง
อ่า
แล้วเขาได้มีพลังหน่อย
ฮึดเลย เขาเลยฮึดเลย
โอ้โหนี่เทคนิคที่วางมานานนะครับหมากนี้ โอ้โหแล้วใครเป็นคนวางหมากให้ครับ โอ้ต้องขอบอกว่าไม่ธรรมดาวีเลิฟ